นะบ่ชัดเผาไม่เรวัดทักไทยเอาไม่เดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อ
ซื้อหยัง
เรวตา
โอ้ยยังว่าสิซื้อบ้านนกเกอร์
ฮะ
ซื้อนกเกอร์ว่าได้บอก
เลือกว่าท่านได้ดอก
พร้อมหรือยังละกองหวังสองเราพร้อมหรือยังสิ่งที่หวังพนอชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงน้อยตอบตกลงพร้อมไหมจ๊ะจะรวมทางชีวิตเชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นกาหรือหง
คือว่ามาผู้เดียว
ถ้าไม่พร้อมให้น้องบอกตามตรงส่วนพี่จะจงพร้อมจะมอบชีวิต
จะไม่บ่นรวยจนจะไม่คิงได้เจ้าคิดถือว่าได้เพื่อนแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินตามทีเรื่องจนมีกัดก้อนเกลือไม่เบื่อเลย
ตุนเอ่ยจิตใจจงสั่งพร้อมหรือยังเหล่าน้องปีนี้พี่คองทำเพื่อน้องมาแบกหลังหนุนสาธุบุญแม่นกินอย่างท่านอย่างพี่ก็ยังเห็นน้องเอาทั้งสองก็เทื่อเอากันแล้วสิพาไปยามยาหากระทาหน่อยๆไปยามบ้านยาเอา
พร้อมแล้ว ให้เจ้าอวยกวยคอย่อแขนให้เจ้าทำทรงแอนแอนคิงไปนำอายอายถนนหลายเส้นคนเห็นกังกบซองอยู่ทางหลังนั่นแม่นน้องทางหน้านี่แม่นพี่ชาย
ขอกอดแก่หนาวสักคืนขอกอดแก่หนาวสักคืนแม้สิเสียเป็นหมื่นบ่รำไรกอดน้องคืนใดจะยอดเรียนทุกคืนว่าอย่างไรวันยืนสิตกลงบ่ละนางโปรดจงเห็นใจบ้างเพราะพี่นี่หนาวหัวใจมานา
นี่ลุงบ่เนี่ย คนสวยใส่เสื้อสีแดงคนสวยใส่เสื้อสีแดงพี่ฮักน้องแดงน้องเชื่อบ้างไหมหรือเป็นเจ้าของหัวใจจะได้ไหมเนื้อทองหรือว่ามีคนจองละบ่แม่แก้มอำพำที่นี่คิดอยากมั่มขอกอดให้นำหัวใจกันได้ขอกอดให้นำหัวใจกันได้
สีชมพู ขอกอดหยอดเรียนทุกคืนเสียเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ว่า ได้กอดคงชื่นชีวาได้กอดคงชื่นชีวาที่แลกเหรียญมาเพื่อหวังจะหยอดกอดนะ
หนาวหนาวหนาวก็สาวพี่คงเชา นุนนุนนุนพาได้นุนพี่คงสบาย พี่เมียงหลายพี่คงไม่ตายถ้าได้ก่อนนางมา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 เถอะน้องมาให้พี่กอดคนตาบอด กอดมันก็ บ่อุ่น เข้าใจบ่อยากร้องเพลงหนึ่งเลยนี่เดี๋ยวเนี่ย
เพียงหยัง
คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้ง
ป๊าด
วักไผ่น่ะ
ผู้ใดครับ
สีชมพูครับ
สีชมพูแต่ไม่สีชมพู
ไปเถาไปเอาเงินมากกว่าไป
โอ้ยเนาะ ป๊าด ดูแลได้ทั้งสามคนเก่งๆเนาะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวฝากเด้อแป๊บนึง
เออเอาข่อยรอได้อยี่ดอกอาทิตย์หนึงข่อยก็รอได้อยู่
มาเถอะมา โอ้ยเอาจีจ้า
เอาจังใด
เลือกบ่ทันได้ดอก
เฮ็ดจังใดสนะ
เลือกบ่ทันได้
ถ้าเดี๋ยวแล้วก็ตัวพี่น้องฟังก่อนตอนเข้าไปพี่น้องพระเอกไหม
เบารถ
สวัสดีครับผม
เบารถเถา
น้องฟอสสิทธิชัยนะครับผมเสียงอีสานครับ
ตบมือให้ข่อยแน่
สวัสดีครับท็อปณภัทรเสียงอีสานด้วยครับผม
ตบแน่
สวัสดีครับผมนกเกอร์กิตกรเสียงอีสานครับพี่น้องครับเอาตอนเขาบอกให้ตบมือให้ข่อยได้สั
บ่สอง